ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สมาชิก มาดูโค้งสุดท้ายสูตรใหม่ ใหม่ก็ไม่ใหม่แล้ว เพราะนานละ ลงไปนานละ งวดวันที่ 1 สามตัวท้ายวันที่ 1 งวดวันที่ 1 มีนา เนี่ย งวดวันที่ 1 มีนาเนี่ย สามตัวบน 64 ชุด สองตัวบน มันมีอยู่ 16 ชุด 4 4 4 16 หลักร้อยก็มีสี่ตัว ทำแบบนี้ 16 ชุด 4 4 16 ทำแบบนี้อยู่ 16 ชุด แต่ละชุดก็เอาหลักร้อยเข้าใส่ เอาศูนย์เข้าใส่ก่อน 044 045 049 040 1 หลักร้อยใส่ 144 145 149 140 ก็เอา 5 ใส่ 544 545 549 540 ก็เอา 6 เข้าใส่ 644 645 649 640 ทำเหมือนกันทุกชุด มันก็จะมีอยู่ 64 ชุด ทำแบบนี้แหละ ถ้าเป็นสองตัวท้ายรางวัลที่ 1 ก็มีอยู่ 16 ชุด เดี๋ยวไปดูคำเตือนก่อน แล้วมาดูตัวสรุป คำเตือนนะครับ เลขเด่นคือการคิดคำนวณจากสถิติเลขที่ออกไปแล้ว เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทางช่องไม่แนะนำสิ่งที่ผิดกฎหมายครับ จากเวียงแก่น Channel ครับ เอาไปดูกันก่อน ไปดู ไปดู ตามนี้แหละ คืออย่างนี้ ที่ว่าสูตรใหม่เนี่ย คือเราจะลงเอา 377 ลง 377 เลข 3 แล้วก็ขึ้นทีละแต้ม สามแต้ม 3 4 5 6 3 หลักร้อยก็ลดลงสามแต้ม 2 1 0 หลัก 10 ก็เหมือนกัน เลข 7 นะ 8 9 0 แล้วก็ลดลง 6 5 4 อันนี้ก็เหมือนกัน 8 9 0 6 5 4 ทีนี้เรามาดูตัวที่เด่นสุดเลข 3 หลักร้อย ขึ้นสองแต้มก็เป็น 5 ขึ้นสามแต้มก็เป็น 6 คิดว่าตัวเด่นคงจะเป็น 5 กับ 6 ถ้าตัวที่ลดลง ถ้า 2 ไม่มาก็ความน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ 1 กับ 0 หลัก 10 ก็เหมือนกัน จาก 7 ก็เป็น 5 กับ 4 ถ้าขึ้นก็ 890 ก็เด่นสุดก็คือ 9 กับ 0 อันนี้เหมือนกันเด่นสุดก็ 9 กับ 0 อันนี้ก็เหมือนกัน 4 กับ 5 เด่นสุดนะ แบบนี้นะ ทีนี้เราก็เอาหลักร้อยมาลง ตัวที่เด่นที่สุดสี่ตัว 01 56 01 56 45 90 45 90 45 90 เด่นเหมือนกัน ทีนี้มาจับคู่ มาจับคู่ มาจับคู่หลัก 10 นะ หลักร้อยเอาไว้ทีหลัง 44 45 49 40 54 55 59 50 ก็คือตัวนี้ เลข 9 ก็คือตัวนี้เหมือนเดิม เลข 0 ก็คือตัวนี้ 04 05 09 00 ตัวที่ อันนี้คือจะเล่นสามตัวนะครับ คือจะเล่นสามตัว คือทำไปชุดหนึ่ง มันเป็นไปได้เท่านั้นหลักร้อย ถ้าจะให้ชอบตัวเดียวก็คือ เลข 0 กับเลข 5 0 5 6 ถ้าลงสองแต้มก็เป็นอย่างนั้น เป็นไปได้ใส่ทั้งหมดเลย ก็มีอยู่ 64 ชุด 64 ชุด ถ้ามันเข้ามันก็น่าเล่นอยู่ ตัวละ 100 ตัวละ 100 ก็ 6,400 6,400 แต่ถ้ามันเข้าก็หลายตังค์อยู่เหมือนกัน ถ้ามันไม่เข้าก็ไม่ว่ากัน 5 นาทีกว่าละ ขอบคุณมากครับ เพื่อนสมาชิกที่เข้ามาดูสูตรใหม่ ใหม่ก็ไม่ใหม่ละ ทำไว้หลายปีละ แต่พอดีมันเข้า มันเข้าอยู่เรื่อย สูตรเนี้ย แต่มันเยอะ บางทีตัวที่เราไม่ชอบมันออก ขอบคุณมากครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเวียงแก่น Channel พรุ่งนี้ วันนี้ 28 พรุ่งนี้ก็ออกมาละ ขอบคุณมากครับ